วันนี้แพทก็มาขับรถเล่นกัน 17 Mile นี่มาครั้งแรกนะเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดูก่อน stop แรก เจ็บขาไปทำงานไม่ได้2-3วัน เจ็บขามากแต่ก็มาเที่ยว <laughs> ไปทำงานไม่ได้แต่มาเที่ยวนะ มันก็เดินได้แต่ว่ามันยืนไม่ได้ไง มันยืน5-6ชั่วโมงไม่ได้ แต่ก็เดินได้ เขาก็มาถ่ายรูปกัน น่าไม่เที่ยวไหมเนี่ย อากาศมันหนาว มีแดดนะแต่ลมมันเยอะ มีแต่ต้นไม้เนาะ เดี๋ยวไปถ่ายที่อื่นดีกว่า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเล เขาเรียกว่าอะไรนะ 17 Mile ขับรถขึ้นมาเสีย ต้องซื้อ ticket ต้องซื้อบัตรผ่านประตูเข้ามาด้วยนะ คันละ10เหรียญประมาณนั้นแหละ คนเยอะแยะมากมาย ดูอู้ทะเลที่เนี่ยมันไม่น่าเที่ยวหรือเปล่า มันหนาว ไม่อยากให้เธอดูตัวเองเนี่ยใส่ตั้งหลายชั้นมาแต่งตัวมาซะสวยจะมาเจอทั้งลมทั้งหนาว โอ้ตาย ดูบรรยากาศ เขาล็อกรถหรือยังก็ไม่รู้หนาว ลมก็แรง มาดูหน้าแพทซะก่อน <laughs> มาอย่างเต็ม มาอย่างสวยเลยนะ แต่ว่ามาใส่แจ็คเก็ตดูดิ โอ้โห หนาว รองเท้าก็ไม่ได้เอามาอีก มา เดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดู เจ็บขานะ ไม่ได้ไปทำงาน หยุดงานมา 2-3 วันแล้ว อุบัติเหตุหัวเข่าเจ็บ เดินยืนนานๆไม่ได้ ยืนติดต่อกันแบบ5ชั่วโมงไม่ได้ แต่ถ้าแบบว่าชั่วโมง2ชั่วโมงยืนเนี่ยก็ต้องนั่งไง แต่งานแพทเนี่ยมันต้องยืนติดต่อกัน shift ละ5ชั่วโมงอะ่ะ คราวนี้เราก็ยืนไม่ไหวไง ก็เลยหยุดงานมา 2-3 วันแล้วแหละ ขาดรายได้เขาบอกจะตายไหมนี่เลยบอกว่าถ้าทำงานไม่ได้ยืนไม่ได้จะทำไง ไม่เข้าใจ ดูสิ ได้ยินเสียงลมไหม รถติดนะ รถเยอะ วันนี้วันเสาร์รถเยอะ หนาว ดูชายหาด หาดที่นี่เขาก็เป็นหาดทรายอย่างนี้แหละ มันไม่มีอะไรขายเนาะ น่าจะมีข้าวเหนียวส้มตำบ้างหิวข้าวไม่ได้อะไรมากินเลย ทีหลังก็ต้องแพ็คมาด้วยเนี่ยอาหารนึ่งข้าวเหนียวส้มตำเนื้อทอดหมูทอดมานั่งกินเนาะโอ้คงจะแซ่บนะเนี่ยเขามีที่นั่งให้นั่งเห็นไหมโอ้รถก็เยอะนะเนี่ย อยากลงไปเดินสงสัยน้ำจะเย็นน่าดูเลยแหละขนาดนี้อากาศนี้ยังหนาวเลยอ่ะคิดดูดิ น่าจะมาปิกนิกไหมเพื่อนๆคนนั้นนะเขาก็เดินนะโอ้ผู้บ่าวใครเนาะเนี่ยก็หล่อแท้หล่อว่าเนาะ ผู้บ่าวไผ่ มาหล่อคักแท้ เออ เอาไป อ่ะดู เขาก็ขับรถกันมาเที่ยว เขามาปิกนิกกัน เออ น่าสนใจนะทีหลังนะ แต่ก็คงจะไม่เสียค่า ticket มานะ10 เหรียญแล้วก็ขึ้นมาปิกนิกที่นี่นะ แพทไม่ชอบทะเลที่มันหนาวหนาวน่ะ ถึงไม่ค่อยชอบมาไง เมื่อก่อนมาสองสามรอบก็ไม่ชอบแล้ว เพราะว่าอากาศมันหนาว ทะเลที่นี่หนาวมาก ทั้งหนาวทั้งเย็น ไม่เหมือนบ้านเราหรอกให้นี่คืออะไร เขาก็มีแผนที่ให้บอกนะ ว่าอะไรเนี่ย อ๋อ ก็มีแผนที่คุณอยู่ตรงนี้ แพทอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็มีอะไรเยอะแยะมากมาย ไม่รู้ มีที่ให้นั่ง มีปลา หนาว stop step ไม่ใช่ stop step ที่สองหนาว ไม่อยากจะมาเที่ยวก็เพราะว่าหนาว โอ้มันบรรยากาศดีเนาะสวยเลิศครับ ดูซิเพื่อนๆ ทะเลที่นี่นะ สวย แต่ว่าหนาว ไม่มีหาดด้วยเห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ย ได้ดูเฉยๆลมก็แรงเอา หิวแล้วตอนเนี้ย อยากจะไปหาอะไรกิน ไม่มีอะไรกินเลยหิว ข้าวนงข้าวเหนียวก็ไม่ได้ห่อมา ที่จริงน่าจะห่อขนมข้าวเหนียวมาส้มตรงส้มตำมาเนาะ ตรงนู้นก็เป็นสนามกอล์ฟนะเขาก็เล่นกอล์ฟกัน สวย ตรงนี้เป็นจุดที่สวยที่สุด ดูสิบรรยากาศเพื่อนๆ คนเยอะแยะมากมาย แต่แพทไม่ถ่ายคนให้ดูนะ ถ่ายแต่วิวให้ดู เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้วหิว เป็นวิวที่สวยมาก เขาบอก ตอนนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่มีอะไร มีแต่ต้นไม้ แต่ตรงนี้วิวสวย สวยอยู่อย่างเดียวเนี่ยแหละ ถ่ายรูปสักหน่อย โอเค perfect ก็มานั่งดื่มไวน์ มีทั้งเบียร์ มีทั้งไวน์เอาดื่มไปก่อน แก้หนาว มาเต็มแก้วเลยไวน์นี้รินได้ถูกใจเลยมากเลยนะเนี่ยมาเต็มแก้วเลย Restaurant แพทอยู่ที่คาเมลเนาะ คาเมล downtown ไม่รู้นั่งกินร้านนะ มานั่งกินแซนด์วิช มานั่งกินเบอร์เกอร์ ดูบรรยากาศ ไม่อยากจะถ่ายให้ดูมาก ดูบรรยากาศนู่นคาเมล โอเค appetizer ก็มาเสิร์ฟแล้ว อ๋อ นี่อ๋อ that's why this is good man.
Right?
Yes, cheese, potato.
Yep.
มันฝรั่ง แล้วก็ not ham, like a bacon.
Bacon. That's what I meant.
Yes, bacon.
Yeah. Yeah.
Yummy.
Hmm? And it's warm.
It's warm. Everything good, yummy. โต๊ะแล้วตอนนี้ อ้าว What's that? Taco? Yes, taco salmon. Yes. แพทชอบอันนั้น แต่อันนี้ไม่รู้ deep fry ไอคนนี้เขาก็กินใหญ่เลย จะสงสัยจะหิว อาหารก็เสิร์ฟครบหมดแล้วไวน์ก็มีเบียร์ก็มี เดี๋ยวขอเวลากินก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตสถานการณ์ต่อ ก็จะกินแล้ว ไม่รู้ใครหิวไม่หิว ไวน์หมดไปครึ่งแก้วแล้วมึนละ แล้วก็ this one นี่อันนี้ออเดอร์แพท น่ากินไหมแซลมอนกับผัก กินแต่ผักกับแซลมอนนะกลัวอ้วน แล้วก็ชิมไปนี่หน่อย Is it good? ใหญ่มากเลยเยอะเทอะไปหมด One more. This one. Taco. This one. Taco. Salad. แซ่บหลาย
Yeah. So Mickelson's in the lead by one, but look at him.
See me.
That's a crowded lead.
Bacon is good.
Not bad.
อือฮะ
Oh, I got a fucking Sophia Day on the couch.
พูดก่อน Some this one. โอ้หนาวก็หนาว
Casey's one. I was like,
อยากจะสวยแต่ก็หนาว ต้องมาใส่นั่งใส่แจ็คเก็ต
I haven't heard from Lori.
โอเค I want to eat In and Out, but now I eat at restaurant. <laughs>
You want to eat In and Out?
That's okay.
Sorry.
This is yummy. Good.
Next time we stop in In-N-Out.
Next time. จานใหญ่มาก Good.
This was a shit show.
มา
Oh, because probably wetsuits.
Good สลัด อร่อย
Fantastic.
ทำเองที่บ้านก็ประมาณ10เหรียญนะ มากินที่นี่ก็ประมาณ30 แพง
Lower in alcohol.
แต่วิวดีอะนั่งไปจิบไวน์ไปชิมไป เริ่มเมาอะไรโต๊ะข้างๆ แต่งตัวสวยมานะ จะต้องมานั่งใส่แจ็คเก็ต เพราะว่ามันหนาว
All right, I'll try.
Did you like it?
Good. Warm. And something to eat.
Mm-hmm. อ่าเฟรนช์ฟรายอร่อย
We've changed.
I like this one.
You like this?
Yeah.
The fries or the tacos?
Wow.
The fries? Why? Because they're spicy.
Long time ago, maybe 3 months or something like that, 3 or 4 months. Since what <laughs> I feel.
First time you eat fries, right? I don't have fries often either.
Is it good? Finish that.
Huh?
Finish that.
Yes?
No, that's potato.
I finish it.
Okay.
Mm.
Yes, good, right?
Mm. Good fries.
It's good. Mm-hmm. I like it.
Just about the right spices, right?
Yes, like something that.
Just has a little bit paprika and
Paprika.
a little bit of pepper in them.
Yes, a little bit spicy.
And not too much.
Not too much, but good. They crunchy. เมาแล้วไอ้โต้งข้างเริ่มเมาแล้วไปแล้วเริ่มเสียงดังแล้วขนมปังอร่อย แซ่บหลาย Honey, don't do that.
Do what? Watch them?
Look, yes.
Huh?
Yes. <laughs> Your food is so
Hmm?
yummy. Food is
It's good, right? Not bad, huh?
look beautiful.
Good.
Yeah.
I'm happy that you like it.
A couple years.
Eat.
Good choice then, right? You picked the right space.
Yeah, sure. Eat that.
Mm.
You have some salad. You can use the
Yeah,
big plate.
I'll eat some later. I'll eat one fish taco now.
Okay. Okay. This one the fish. Inside deep fry the fish.
Fish taco.
Oh, okay.
Should be good. Had fish tacos a few times. At the Irvine Airport, usually.
อร่อยแซ่บหลายโต๊ะนี้ยังไม่โต๊ะข้างๆเสียงดังเลยโต๊ะนี้ยังไม่เสียงดังนะแก้วไวน์ยังไม่หมดแก้ว Good. That's my favorite French fry.
Good.
Pizza. That's my favorite pizza.
All right, and enjoy. <laughs>
I don't know.
I'm happy if you enjoy.
I tell you, just cracked me up.
Good.
These are good.
Fucking dog.
And you get some fresh salmon.
Yes, we can share half. I cannot finish that.
You have to. You have no choice.
That guy, I don't know what the hell.
Why you order a lot?
And I guess I kind of missed this whole thing, but he
I want you to eat a lot. Go really, go, go the twins.
I don't want to eat a lot.
We get the rest in a bag, in a box.
Oh my god. Oh, it's okay. โอ้เขาไม่คนลื่นล้มอ่ะเขาเจ็บไหมล่ะ
Oh, for slip.
Yes.
Throw that in.
Maybe he hurt. Maybe he hurt a lot.
Yeah.
You need to be careful.
This is good.
That's why we need to keep healthy.
Hmm?
That's why we need to keep healthy.
Yeah.
Oh my god. เขามีคนล้มมันล้มต่อหน้าเลยตกใจหมดเลย
Oh yeah, I saw that. He left that.
Can I have
It's like a fucking 10-pound sack of potatoes and onions.
one bite
Sure.
left over?
You can have one bite from this and put it back.
That's stuff that I get delivered in Cleveland.
You can also have one bite of that.
<laughs> The bigger.
Have a preference?
The bigger.
Yeah, bigger. Do you want a bite of here or bite of there?
Yeah. Thank you.
Hmm?
I bought a
Good.
คืน
We're still doing okay. Do you want another fresh squeeze?
Oh, good. Perfect. Thank you. Thank you so much.
คืน
Well, then he was sitting there, I
<laughs>
saw him, like, you got a backside.
I don't want to drink more if I drive.
Yes.
I'm glad I got the jackets. It's actually colder now.
Cool. I want to be beautiful, but I bought a jacket.
Right? You are beautiful. You are beautiful.
No.
You're always beautiful, baby.
This one on me, okay? This one on you.
Except this one fry. That's mine. But you moved all of this. You didn't move this one. That is mine. Yum.
I left. I don't know how Don left. Somebody
Good.
Yeah, I don't think that was nobody else that
Oh, this one is good. Okay. มันก็จะไปแบ่งให้เขากินหน่อยนะ แล้วก็อยากจะกินไอ้โต๊ะข้างๆก็เมาเสียงดังจ้ะหล่อด้วยนะ ไม่ใช่ไม่หล่อหล่อด้วย เมาเสียงดังนะ อีทางนี้ก็นั่งมองเขา เออ อ่ะ It's for you. Salmon is good. เดี๋ยวไปแล้วแพทน่ะ ขอเวลากินก่อน เดี๋ยวจะได้เวลา ขอเวลากินก่อนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้นอกสถานที่มาเที่ยว กินอาหารอร่อยๆแซ่บๆ ก็ไม่แซ่บเท่าไหร่หรอก เพราะไม่มีพริก ถ้ามีอะไรเผ็ดๆก็จะแซ่บอยู่นะ ไปละ